สวัสดีครับ keyyellow เหลือกุญแจนะครับ วันนี้เรามีรถไฟฟ้า EV นะครับ เป็นยี่ห้อ Lion Z2 นะครับ เป็นยี่ห้อ Lion Z2 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นตัวใหม่ เป็นรถไฟฟ้า ผมว่าดีในยุคนี้ครับสำหรับวัยรุ่น EV ที่น่าจะชอบเยอะเพราะว่ามันเป็นดิสหน้าหลังเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ดิสหน้าหลัง 4 pot น่าจะ 4 pot นะครับ 72 74 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ ก็วิ่งระยะก็น่าได้ประมาณ 60 โล 70 โล แต่อยู่ที่การที่เราบิดเร่งด้วยนะครับ การใช้แล้วก็กับน้ำหนัก ถ้าน้ำหนักเบาก็จะวิ่งได้ดีนะครับ ตัวนี้ ระยะการชาร์จครั้งหนึ่งก็ประมาณ 5 ชั่วโมงครับ แล้วก็เต็มนะครับ ตัวนี้สำหรับรุ่นนี้นะครับ ถามว่าดีไหมผมว่าดีนะครับ เมื่อกี้ผมลองทดลองขี่มาแล้ว ผมว่าใช้ได้อยู่เลย แต่ยังไงก็อยากจะบอกว่าตัวนี้เขาเปลี่ยนระบบกุญแจที่แบบว่าไขสตาร์ทเป็นกุญแจแบบ keyless แบบรีโมทนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งบิดอย่างนี้นะครับ ตอนนี้คือยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ เดิมๆกุญแจให้มาเป็นแบบนี้นะครับ keyless นะครับ กุญแจ keyless เดิมๆให้มาเป็นแบบนี้ มีล็อก unlock แล้วก็เปิดเบาะหรือว่าไฟฟ้านะครับ พอเราเปิดเบาะปุ๊บเนี่ยกุญแจก็จะบิดได้แค่ถ้าถามว่าตัวนี้ดูยังไงว่า การขี่ของคันนี้คือจะกำเบรกก่อนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นว่า ready สีเขียว เราถึงบิดคันเร่ง ดูที่ล้อได้เลยนะครับ ล้อหมุนเลยนะครับ เห็นไหมครับ ล้อหมุนนะครับ เห็นไหมดีอยู่นะครับ ตัวนี้ดีมาก ดีมากเลย เบรกชึบครับผม ทีนี้เราจะหยุดใช้แล้วก็บิดล็อกคืนเหมือนเดิม แล้วกดล็อก ยังไงก็ฝากหน่อย มีลูกค้าเข้าห้องน้ำแล้วทำตัวนี้หล่นลงไปในชักโครกครับ ซึ่งผมก็เลยต้องทำเพิ่มขึ้นมาให้อีกหนึ่งดอกหนึ่งชุด แล้วก็ยังไงก็ขอฝากร้านหน่อยนะครับ เหลืองกุญแจนะครับทำ keyless ขึ้นมาตัวหนึ่ง อันนี้ล็อกนะครับ unlock อันนี้เปิด unlock แล้วใช้ได้ปกตินะครับกำเบรกทีหนึ่งขึ้น ready เหมือนกันบิดสตาร์ทไปเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ล้อวิ่งนะครับล้อวิ่งแล้ว นะครับ ทีนี้ ผมลืมบอกไปครับ รุ่นนี้เขามีกดเปิดเบาะได้อย่างกับรถยนต์เปิดเบาะเปิดท้าย กดตัวนี้นะครับ อันนี้ของเดิมนะครับเห็นไหมครับ ยกนะครับ แอบแทรกโฆษณาไปทีนึง แอบแทรกโฆษณาหน่อยของเราก็ทำนะครับก๊อปมาเลยกด เห็นไหมครับยกได้เหมือนกัน นะครับ ดังนั้นเวลาคุณจะทำกุญแจก็นึกถึงเรานะครับ
Yeah. Go!